ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าโจ๊กยายต๊วด
ครับ
อ่า
ยายต๊วดเนี่ยอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล
ครับ
ปทุมธานี
อ่า
และรับรองด้วยว่าท่านจะไม่เคยได้เห็นว่าไอ้โจ๊กแบบนี้มันอยู่ที่ไหน
ครับ
มันหายากมากเพราะมันไม่ใช่ของไทยตั้งแต่ดั้งเดิมมาจริงๆเป็นของเวียดนาม
อ๋อเหรอฮะ อ่
อ๋อเป็นของ
เป็นของเวียดนามเป็น
า
เวียดนาม
ของเวียดนามยายต๊วดเนี่ยเป็นคนเวียดนาม และยายต๊วดเนี่ยก็มาอยู่เมืองไทยแล้วก็มามีลูกมีหลานแล้วก็สอนลูกสอนหลานตอนนี้มีหลานอยู่คนหนึ่งลูกหรือหลานก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามเขาเอาดี
ครับ
เฮ้ยทำอะไรดีก็ทำโจ๊กยายต๊วดเนี่ยขาย แล้วโจ๊กเขาเป็นยังไงแล้วมันแตกต่างไงเดี๋ยวท่านผู้ชมดูพร้อมๆผมแล้วให้จะรู้ว่าเฮ้ยคนตั้งใจทำอย่างนี้คนทำงานอย่างนี้มันมีร้านเล็กๆแค่นี้แต่ทำแบบนี้ได้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณรัตนพลพนมสง่าแสงจากร้านโจ๊กใหญ่ต๊วดครับ
พี่เพชรครับ พี่เพชรสวัสดีครับพี่เพชรสวัสดีครับพี่เพชรเชิญ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพชรเป็นลูกหรือเป็นอะไร
เป็นลูกใหญ่ตัวครับ
เป็นลูกใหญ่ต๊วดเลยใหญ่ต๊วดมีลูกกี่คน
ใช่ครับเป็นลูก ใหญ่ตัวมีลูกห้าคนครับ
ห้าคนเราเป็นผู้ชายคนเดียวป่ะ
ใช่ครับลูกชายคนสุดท้องครับ
คน ลูกชายคนสุดท้องสมน้ำหน้าต้องทำหมดเลยนะสมน้ำหน้า
ใช่ครับ
ใช่
นั่นนั่นยายต๊วดนะครับนั่น
ไม่ไม่อยากเขาอยาก
ใช่ครับใหญ่ตัวครับ
ยายต๊วดยายต๊วดนั่ง
ยายสวัสดีครับ
นั่งเก้าอี้นี่นะครับ
คนไหนเป็นลูกบ้างบอกได้ไหมฮะ
คนไหนลูกยกมือขึ้น หนึ่งสองสามและนี่สี่คนอีกห้าไม่ได้มา
ครับมีห้าไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มานะฮะเนี่ยแต่เนี่ยนี่เป็นลูกๆนี่ช่วยกันหมดเลยหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
ช่วยกันทั้งบ้านป่ะ
ใช่ครับ
ช่วยกันทั้งบ้านโอเคงั้นไม่สมน้ำหน้าละช่วยกันทั้งบ้าน
ช่วยครับ
ก่อนอื่นแล้วเมื่อกี้ที่อาพูดไปว่ายายต๊วดเนี่ยเป็นชาวเวียดนาม
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหม ถูกแล้วก็มาอยู่เมืองไทยถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วยายต๊วดก็มายายต๊วดมีวิชาอย่างหนึ่งมาซึ่งไม่เหมือนใครคือโจ๊กยายต๊วด
ใช่ครับ
โจ๊กที่ว่านี่แตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าที่ใส่อยู่นี่เป็นหมูหรือเนื้อ
เป็นเนื้อครับ
ฮะ
โจ๊กเนื้อครับ
เป็นโจ๊กเนื้อไข่เห็ดหอมครับ
โจ๊กเนื้อใส่เห็ดหอมฮะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมจะไม่ได้ทานเนี่ยปกติท่านทานโจ๊กเนี่ยมีท่านทานอะไรบ้างโจ๊ก
โจ๊ก
โจ๊ก
หมู
โจ๊ก
หมูโจ๊ก
โจ๊กกุ้ง
หมู
ไก่
โจ๊กไก่
อ่าโจ๊กเห็ด
อ่าแต่
โจ๊กไข่เยี่ยวม้าอะไรเงี้ยเรากินเงี้ย
ไม่แต่ว่าโจ๊กแหมอุตส่าห์พูดถึงหมูเนื้อไปไข่เยี่ยวม้าไปเห็ดกันผมอยากจะตบไอ้พวกนี้จริงๆนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเขาห้ามใช้ความรุนแรงครับ
ใช่อา
อาอย่าทำอะไรผมเลย
จริงฮะ
อา
อาอย่าทำอะไรผมเลยเดี๋ยวโดน
อา
ฮะ
คนไทยอ่ะหนูบอกตรงนะทุกวันนี้ที่เป็นอย่างเงี้ยมีข่าวข่าวคนไทยอย่าใช้อารมณ์
อืม อ่า ใช่
ใช้อาวุธสิครับอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้ดิ
ท่านผู้ชมครับปกติเราจะเห็นนะแต่นี่คือโจ๊กเนื้อครับโจ๊กเนื้อจริงๆเนื้อวัวเนี่ยนะฮะแล้วดูกระบวนการทำและวิธีการทำนั้นท่าน ท่านจะรักรักยายต๊วดแล้วก็รักคนคนนี้อยู่อยู่ตรงไหนโจ๊กยายต๊วด
อ่าอยู่ตลาดสดเทศบาลปทุมธานีครับ
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงตลาดท่าน้ำปทุมธานีครับตัวเมืองเลยครับ
ตล ตลาดท่าน้ำปทุมธานีที่ร้านขายอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีเป็นโจ๊กเนื้อไข่เห็ดหอมครับแล้วก็จะเป็นโจ๊กหมู
อ่า อืม
ต่างๆครับแล้ว
อ่า
อ๋อมีโจ๊กหมูด้วย
ก็จะเป็นใช่ครับแล้วก็จะเป็นโจ๊กเปล่าตับกระเทียมแล้วก็โจ๊กตับหมูทอดอะไรแบบเนี้ยครับ
คืออย่างนี้อย่างนี้มีทั้งโจ๊กเนื้อและก็โจ๊กหมูแต่คนอื่นนะเขาไม่มีโจ๊กหมูเอ้ยไม่มีโจ๊กเนื้อเรามีแต่พอเป็นโจ๊กหมูนะอ๋อเป็นอย่างนี้หมดเลยมีไส้มี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นี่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 เป็นหมู
ตับมีอะไรครบถ้วนแบบนี้
ใช่ครับ
ก้อน
เป็นหมูก้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มีเห็ดหอมด้วย
เห็ดหอม
ใช่ครับ
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าเกิดท่านกินโจ๊กเปล่าๆโจ๊กเปล่าๆอ๋อนี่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 โอ้โหนี่ต้องเอามาโชว์เลยเห็นไหม
นี่ฮะโทษนะครับ
อันนี้อันนี้ผมเรียกได้เลยชื่อเขานะโจ๊กมันใหญ่มาก
อืม ไม่ใช่ครับผิดคุณผิดแล้วครับในวงการนี้อันนี้คือซุปเปอร์โจ๊กครับ
อ๋อไม่ ไม่พอเหรอครับ อ๋อเหรออ๋อเป็นซุปเปอร์โจ๊ก
ใช่ใช่
อันนี้คือซุปเปอร์โจ๊กครับที่เขา
ซุปเปอร์โจ๊กแล้วก็
อ๋อ
ยกมานี่เขาจะโชว์ว่าซุปเปอร์โจ๊กครับอ๋อเหรอ
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ซุปเปอร์โจ๊กธรรมดาซุปเปอร์โจ๊ก
อันนี้อันนี้อันนี้
เนี่ยต้องให้ original เล่น
แล้วก็ท่านจะกินโจ๊กเปล่าๆก็ได้เป็นโจ๊กเปล่าๆแต่ว่าก็มีนี่ตับกระเทียม
ตับกระเทียมครับพี่
นี่ท่านผู้ชมดูสภาพการและนี่
สวยมากเลยอ่ะ
หมูทอดหมูฉ่ำครับเป็นหมูแดดเดียวอ่าสามชั้นคั่วเค็มไม่มีหนังครับ
และนี่คือ สัวอ่าและอันนู้น
จะเป็นหมูกรอบครับ
หมูกรอบมีหมดคือที่ร้านเขาขายอะไรก็ได้ที่กินกับโจ๊กได้ว่า
ก็คือ
ใช่ครับ
ง่าย
โจ๊กเปล่าคืออย่างนี้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ๆนี่นี่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ผมมาเห็นตั้งแต่เช้าแล้วเขามานั่ง
ลอง
<laughs> เขามาทำไอ้ตับกระเทียมเนี่ยผมบอกตรงผมมาทนไม่ไหวจริงๆ
จริงไหมอ่ะ
จริงๆผมก็เลยเอ๊ะเขามาทำที่นี่ด้วยเดี๋ยวเรื่องเรื่องนี่นี่นี่อืออ๋อ
เกรงใจจังเลยครับอา
อ๋อมันนี่เลย
อายกทั้งจานมาให้ผมเลยก็ได้ครับผม
โอ้ยไม่ได้ฮะเยอะไปฮะอ๋อลองดูดิ
ครับ
ขอบคุณครับ
ลองดูดิ
ได้
มันเป็นความอร่อยแต่เดี๋ยวมาดูว่าเขาทำยังไงทำไมถึงมาออกรายการเราท่านผู้ชมลองดูครับโจ๊กเนื้อเห็ดหอมไข่ใช่ไหม
ครับผม
โจ๊กเนื้อเห็ดหอมไข่จากโจ๊กใหญ่ตัวครับนี่ครับ
ครับ ครับ
นี่ร้านแค่นี้ท่านผู้ชม
รถเข็น
แค่นี้จริงๆ
ใช่ครับเป็นรถเข็นธรรมดาครับ
<coughs> เป็นอย่างนี้ลูกเห็นเนี่ยแต่ผมเอามาออกอากาศอะผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูว่ายอดขนาดไหนเนื้อส่วนไหนครับ
ส่วนเนื้อส่วนลูกมะพร้าวครับ
ครับเอามา
นำหั่นหั่นเล็กครับ
หั่นเล็กครับ
ใช่ครับแล้วก็มาหมักครับหมักด้วยซีอิ๊วขาวครับสองช้อนโต๊ะครับ
เนื้อ เนื้อเท่าไหร่ครับ
เนื้อสามกิโลครับผม
สามกิโลสองช้อนโต๊ะน้ำมันหอยเท่าไหร่
ใช่ครับน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะครับอ่าเหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะครับครับต่อไปก็จะมีน้ำมันงาครับ
ครับ
น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
ครับนี่ทำโจ๊กนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับแล้วก็น้ำมันพืชครับนี่ครับแล้วก็จะมีหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันครับน้ำตาลทรายครับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะ ครับ ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ
ใช่ครับคลุกเคล้าครับนวดให้เหนียวครับ
นวดให้เหนียวเพราะมันใส่แป้งมาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอนวดเหนียวเสร็จเรียบร้อย
ใส่ถุงเลยครับ
ครับ
แล้วก็จับมานำไปในใส่ในถังน้ำแข็ง
ใส่ถุงมัดให้แน่นเอาไปแช่น้ำแข็งนาน
สิบสองชั่วโมงครับ
ท่านผู้ชมกว่าจะได้กินครับสิบสองชั่วโมงก็คือครึ่งวันเต็มๆนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าจากเรามาเตรียมน้ำซุปครับด้วยขาตั้งครับสาม
หลังจากนั้น เขาใช้ขาตั้งแท้ๆอย่างนี้เลยนะ
ขาตั้งครับ ลงไปครับแล้วก็ใส่เกลือหนึ่งช้อนครับ
ครับ
ครับ แล้วต่อไปจะเป็นตามด้วยข้าวหอมมะลิหักปลายครับ ล้างให้สะอาดแล้วเทลงไปเคี่ยว
กี่กี่กิโล
อ่า สองกิโล
สองกิโล
เคี่ยว สามสิบ นาทีครับคนไปเรื่อยๆ
ท่านผู้ชมดูนะ
สามสิบนาทีครับ
กับคาตังเลยนะและน้ำสดๆไม่มีอย่างอื่นเคี่ยวอยู่สามสิบนาทีปิดไฟครับ
<chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับปิดไฟครับ
ดับทิ้งไว้
อ่า สิบนาทีครับ
สิบนาที สิบนาทีผ่านไป
ครับแล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงเรามาเปิดแก๊สแล้วก็มาคนได้เลยครับ
เปิดไฟใหม่
อีกหนึ่งชั่วโมงพร้อม
แล้วคนต่ออีกหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ
มันจะมันจะพร้อมเสิร์ฟเลยท่านผู้ชมมันต้องทำสองหนนะ
นี่แหละครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะคราวนี้เนื้อที่หมักไว้ท่านผู้ชม
แล้วก็เอาขึ้นมาลวกได้เลยครับ
เอาขึ้น
ลวกครับ
สิบสองชั่วโมงผ่านไปไม่ต้องทำอะไรเลยท่านผู้ชมเพราะมันทำตัวมันเองเสร็จแล้วเมื่อกี้เอามาลวกอย่างเดียว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ จะนุ่มเอง ใช่ครับลวกแล้วก็ได้เลยครับ
ใส่ลงไปบนโจ๊ก
แล้วก็จะโรยหน้าด้วยเห็ดหอมหั่นปรุงรสครับ
เห็ดหอมหั่นปรุงรส
ครับ แล้วก็ไข่ลวกครับ
ไข่ลวก
ครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ
ครับ
แล้วก็จะมีขิงตามมาด้วยครับ
มีขิง
ชี
ครับ แล้วก็จะโรยพริกไทยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ
ขิง
โจ๊กเนื้อเห็ดหอมไข่ครับ พริกไทยด้วยครับ
พริกไทย เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อยโจ๊กเนื้อเห็ดหอมไข่ของโจ๊กใหญ่ตวนครับ
ใช่ครับ
ผมบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่านี่มันเหลือเชื่อจริงๆฮะท่านเห็นวิธีการทำแล้วใช่ไหม พูดถึงข้าวก่อนเขาใช้ข้าวหอมมะลิครับแต่เป็นข้าวหอมมะลิหักปลายนะฮะมันก็จะสบายหน่อยราคาก็สบายหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันดีด้วยสำหรับการทำโจ๊กนะฮะ ไอเนื้อโจ๊กมันจะหอมนุ่มเนียนง่ายขนาดนั้นได้ไงเพราะคาตังที่ใส่เข้าไปขนาดนั้นน่ะ
ใช่ครับ
แล้วเอาคาตังหุงข้าวอ่ะ
ใช่ครับ
เอาคาตังหุงข้าวแล้วมันสองกรรมวิธีด้วยกันฮะกรรมวิธีขั้นแรกคือกี่นาที
สามสิบ นาทีครับ
สามสิบแล้วปิดไฟเลยพักสิบ
สิบ นาทีครับ
ให้มันละอุ
ใช่ครับ ให้มันระอุและสุกขึ้นมาสุกเอง
มันจะขึ้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ต้องมานั่งไฟต่อพอผ่านไอ้ตรงนั้นไปสิบนาทีค่อยเปิดไฟใหม่
ใช่ครับ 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 แล้วก็คน
และคราวนี้คนต่ออีก
หนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง ถึงจะได้โจ๊กออกมาเป็นอย่างนี้ดูนะฮะดูวิธีการทำเขาแต่เขาใช้คาตังนะฮะ ไม่ได้ใช้เป็นก้อนไม่ได้ใช้เป็นซุปใช้เป็นอะไรเขาใช้ของจริงหมดนะครับแล้วพอเสร็จเรียบร้อยเนื้อท่านเห็นใช่ไหมเนื้อส่วนที่ทำคือ
เป็นลูกมะพร้าวครับ
ลูกมะพร้าวนะท่านผู้ชมร้านนี้แล้วทำกระบวนการทั้งหมดสิบสองชั่วโมงนะฮะที่เอามาพักทิ้งไว้คุณอ้อครับคุณบ้าไหมครับ
ใช่ครับ
อร่อยมากเลยคุณผู้ชมผมขอโทษจริงๆผมแยกทีละส่วนของเขาเลยนะครับเอาข้าวก่อนข้าวเปล่าๆไม่มีสิ่งใดเปื้อเจือปนเลยนะ
อืม อืม
ข้าวมีรสของเขาอยู่แล้วเลยอ่ะไม่ได้เป็นรสข้าวด้วยแต่เป็นรสที่เขาเคี่ยวกับคาตังอะครับจากนั้นค่อยมาเป็น
อืม อืม
คำที่เติมมาเจอกับหมูเอ้ยกับเนื้อลูกมะพร้าวอ่ะ น้ำมันงามันทำให้ทุกอย่างมันหอมขึ้นมาแล้วมันนุ่มมากเลยเสร็จปุ๊บผมไปโฉบเข้าไปเจอตัวเห็ดหอมเห็ดหอมมีรสในตัวเลย หวานนิดๆผมยังไม่คลุกทั้งหมดเลยนะครับคือประมาณแค่นี้ก่อนอร่อยมาก
คุณโก้ครับ
อ๋อ
ไม่หรอ ไม่หรอ
แม่หนูบอกพี่อ้อยยังไม่เจอเห็ดหอมเขา
อืม
พี่อ้อลองกินเห็ดหอมกับข้าวครับ
นี่ไงเนี่ย
อืม เหลือรับประทาน
โอ้
คุณผู้ชม
เป็นไงครับ
มันยังไงวะ
เรื่องรสชาติเนี่ยหนูว่าพี่อ้อบรรยายไปหมดแล้ว
อืม
คำหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าอาเคยพูดไว้ แล้วหนูก็ยังจำอยู่เสมอ
ยังจำได้ไหมอ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คุณภาพ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของร้าน
อืม
ร้านเล็กๆร้านนี้ คุณผู้ชมลองไปกินนะครับแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าคุณภาพ เป็นยังไงนะครับ อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลจังหวัดปทุมธานีโจ๊กยายต๊วดกับเมนูโจ๊กเนื้อเห็ดหอมไข่เมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้โห ยินดีพี่เพชรยินดีกับยายต๊วดครับ
ผมว่า ว่าถ้าใครถ้าใครทำโจ๊ก
อากินแล้วเป็นยังไงครับ
ผมบอกว่ามันจะปฏิวัติวงการโจ๊กเลยนะฮะถ้าท่านเอาคาตังทำอย่างเขา
จริง
เฉพาะ เฉพาะแค่ข้าวมันอย่างเดียวเนี่ยท่านผู้ชมโดยไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วแล้วมันหุงด้วยคาตังเนี่ย มันหอมอร่อยแล้วมันชัดเจนมากๆรสชาติท่านก็เห็นว่าเขาหุงข้าวเขาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
หอมหวาน
เขาหุงกับคาตังล้วนๆนะฮะและที่มันน่าตื่นเต้นทั้งหมดพูดไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้น่าตื่นเต้นจริงเลยจานที่กินอยู่เนี่ยที่ผมกินอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับ
หืม หืม
หกสิบครับตามนี้
ในห้องทำหน้ากันแบบตกใจทั้งอันนี้อันนี้มันกินแล้วดูไม่ชัดเอาอันนี้แล้วกัน เนี่ย นี่คือจานละ
มีข้าวมีเห็ดมีเนื้อ
ใช่ครับหกสิบครับผม
ท่านผู้ชมค่าไข่ลูกเท่าไหร่แล้วเอางี้ก่อนแล้วกันไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเห็ดหอมไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเนื้อไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องข้าวที่เขาทำนะ
ครับผม
โห
นี่มันเป็นความตั้งใจสุดๆจริงๆเลย ผมขอบคุณมากขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะคุณภูมิใจในตัวเองได้เลยคุณภูมิใจยายต๊วดภูมิใจในตัวเองได้เลยภูมิใจได้เลย ผมว่ามันจะเป็นอะไรใหม่ๆถ้าท่านคิดว่าวิชาความรู้คนอื่นมีค่าและมีประโยชน์ท่านลองไปดูฮะลองไปหุงข้าวต้มแบบนี้ดูถ้าท่านหุงข้าวต้มแบบนี้ได้
โจ๊ก
เออโจ๊กเออจริงด้วยท่านโทษนะครับหุงโจ๊กแบบนี้ได้แต่ผมก็ไม่ผิดอยู่เดียวหุงข้าวต้มแบบนี้ก็ได้
เออ
ถ้าใช้น้ำเนี่ยเชื่อผมมันแตกต่างมหัศจรรย์โลกเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณรัตนพล
ครับผม
คุณเป็นลูกที่ดี
ครับ
เป็นลูกที่ดีจริงๆแล้วคุณจะเจริญคุณเชื่อไหมออกรายการไปคุณคอยดูนะ ร้านคุณพังผมบอกได้เลยเพราะมันอร่อยขนาดพัง
อร่อยจริง
ร้านมันพังได้ไงและราคางี้พังได้แน่นอน
พังแน่
ขอขอบคุณร้านโจ๊กยายต๊วด
ครับ
ตลาดสดเทศบาลปทุมธานี
โอ้ย
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย